โอเค สวัสดีครับ พบกับ MedSalmon นะครับ วันนี้เป็นตะลุยโจทย์ NL สอง Day ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ก็ยังอยู่ในเรื่องปวดหัวเหมือนเดิมนะครับ เป็นอ่ะนะครับ เป็น primary headache นะครับใบ้ให้นะครับ ก่อนที่จะเริ่มทำโจทย์นะครับ น้องๆ คนไหนที่พอมีเวลานะ พี่ก็แนะนำว่าให้ลอง pause วิดีโอแล้วก็ลองทำเองก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยค่อยไปฟังเฉลยนะครับ แต่ว่าถ้าน้องคนไหนเนี่ยที่เวลากระชั้นชิดแล้วไม่เป็นไรนะครับ ก็เปิดฟังไปได้เลยนะ ทบทวนไปในตัวเลยนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยนะครับ วันนี้เป็นเคสผู้ป่วยหญิงอายุ สามสิบเอ็ด ปีนะ มาด้วยเรื่องของปวดหัวที่ลักษณะจะเป็น throbbing นะ เป็น throbbing แล้วก็ก็คือตุบๆนั่นแหละนะครับ แล้วก็เป็นแค่ฝั่งขวาของศีรษะนะครับ แล้วก็ยังมีอาการคลื่นไส้อาเจียนนะครับ อืม มีคลื่นไส้อาเจียนด้วย บอกอาการเนี่ยเป็นมาประมาณ แปด ชั่วโมงแล้วนะครับ โดยตอนแรกเนี่ยก็เริ่มเห็นเป็นเป็น bright light ก่อนนะ เป็นแสงจ้าๆก่อน แล้วก็ค่อยแบบ อ่าไอแสงจ้าๆเนี่ยค่อยเป็นมากขึ้นนะ อืมทำให้มองมองไม่ค่อยเห็นนะ มองลำบากนะ แล้วก็ถ้าเกิดไปนั่งในห้องมืดๆอะไรเงี้ยจะ improve symptom อืม มันก็ให้มาชัดเจนว่าเป็นเป็นลักษณะของอะไรครับ เป็นไมเกรนนั่นเองนะ ก็คือลักษณะปวดหัวแบบ throbbing headache เป็น unilat มากกว่า bilat นะครับ แล้วก็มี nausea vomiting ร่วมด้วยได้นะครับ แล้วก็บางทีมีออร่าก่อนนะครับ มีเห็นไหมเห็น bright light มาก่อนพวกนี้นะครับแล้วก็บางทีมี phonophobia photophobia นะครับนั่งในห้องมืดๆแล้วอาการดีขึ้นพวกนี้นะครับ อันนี้ให้ภาพให้ดูเหมือนเดิม primary headache นะ อันนี้ของไมเกรนตรงกลางเห็นไหม เป็น unilat บ่อยใช่ไหมครับ แล้วก็มี phonophobia photophobia ได้นะครับ จากรูปที่เป็นกล้องกับรูปของเสียงเนี่ยนะครับ ทีนี้เหมือนเดิมนะ ก่อนที่จะแยกเป็น primary headache ต้อง rule out secondary cause ก่อนก็คือ snoop นั่นเองนะ เราท่องว่า snoop เนี่ยว่ามี systemic symptom ไหมมี neuro deficit หรือเปล่านะ หรือว่า onset มัน sudden หรือเปล่านะ หรือว่าเป็น new onset ในคนที่อายุเยอะหรือเปล่านะครับ อายุเกิน ห้าสิบ แล้วเพิ่งจะปวดหัวเนี่ยนี่ก็ต้องระวัง secondary cause นะ หรือว่าอาการปวดหัวเนี่ยเมื่อเทียบกับครั้งก่อนเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม มันหนักกว่าเดิม มันเป็นบ่อยขึ้นกว่าเดิมนะครับ หรือว่ามันเพิ่งเป็นครั้งแรกอะไรพวกนี้นะครับ จะช่วยบ่งบอกว่าเป็น secondary cause ได้ ต้องไป ซี ที อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีต่างๆเหล่านี้ก็นึกไปถึง primary headache นะครับ แล้วก็ไปหาว่า pattern มันเหมือนกับอะไร เป็นเหมือนกับ tension ไหม เหมือนกับ cluster ไหม หรือเหมือนกับไมเกรนนั่นเอง อย่างในวันนี้ก็เป็นเรื่องของไมเกรนใช่ไหมครับ ก็คือ duration เนี่ยจะเป็นนี้ครับ สี่ถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะ เป็น unilat มากกว่า bilat character เป็น throbbing เป็น pulsatile นะครับ มี associated symptom เป็น photophobia phonophobia มี nausea vomiting มี aura อะไรได้นะครับ นะครับ treatment นะครับ abortive เป็น เอ็น เอส เอ ไอ ดี เป็น first line second line เป็น triptan นะครับ ergot ใช้ได้เหมือนกันแต่หลังๆ ไม่ค่อยนิยมใช้แล้ว เพราะว่า side effect ของมันนะครับ มีเรื่อง vasoconstriction ทำให้มี limb ischemia ได้เหมือนกันนะครับ metoclopramide อันนี้เป็นยาแก้คลื่นไส้อาเจียนก็อาจจะให้ควบคู่ไปกับพวกยา triptan อะไรพวกนี้นะครับ เพื่อเพิ่มฤทธิ์ของอาการลดการปวดหัว แล้วก็ลด nausea vomiting ได้ด้วยนะครับ ทางนี้ถ้าเป็นบ่อยเป็นเกินสอง สองครั้งต่อเดือนขึ้นไปอาจจะพิจารณาเรื่อง beta blocker ก็คือ propranolol metoprolol นั่นเองครับนี่ภาพสวยๆให้ดูเหมือนเดิมนะ อย่างไมเกรนก็จะเป็นภาพทางซ้ายมือเห็นไหมมีคลื่นไส้อาเจียน มี phono มี photophobia มี phonophobia นะครับ เป็นมักเป็น unilat นะครับ บางทีมีออร่าขึ้นมาก่อน อย่างในภาพไดอะแกรมนี้ค่อนข้างสวยดีนะครับ มีออร่าขึ้นมาก่อนในช่วงแรก แล้วค่อยมีอาการปวดหัวนะครับอ่าอันนี้ก็เหมือนกับที่พูดไปแล้วเมื่อกี้นะครับ unilat pulsatile throbbing nausea vomiting photophobia phonophobia อะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้อันนี้มันเป็นโรคที่ผู้หญิงเป็นมากกว่าผู้ชายนะ ถ้า cluster ผู้ชายเป็นมากกว่าผู้หญิงเนี่ย tension ผู้หญิงกับผู้ชายพอๆกัน แต่ไมเกรนเนี่ยผู้หญิงจะเป็นบ่อยกว่าผู้ชายนะครับ บางทีอายุไม่เยอะเลยนะครับ ก็เริ่มเป็นแล้วนะครับยี่สิบสามสิบก็มีนะครับทีนี้มันจะมีตัว trigger อันเนี้ยจะมี trigger ได้ เช่นอาหารบางอย่าง เช่นไวน์ช็อกโกแลตชีสนะครับ การอดอาหารหรือความเครียดหรือประจำเดือนเนี่ยบางคนมีเมนมาแล้วมีปวดไมเกรนนะครับ หรือว่าไอ้พวกยาคุมกำเนิดนะครับ หรือว่าแสงแสงจ้าหรือการอดนอนเนี่ยพวกเนี้ยกระตุ้นได้บางทีไอ้เรื่องของ primary headache เนี่ยจริงๆก็มันไม่ได้จบแค่ primary headache นะครับ ว่าเรา diag เป็น tension เป็น cluster เป็นไมเกรนแล้วมันจบไม่ใช่ เราก็ต้องไปหาว่าเฮ้ยอะไรมันทำให้เกิด primary headache นะครับ เช่นการอดหลับอดนอนเราก็ต้องไปแก้ตรงนั้นนะครับ หรือว่าเป็นเรื่องของความเครียดหรือเปล่า หรือเป็นเรื่องของสาเหตุจากอะไรเนี่ย เราต้องแก้ตรงนั้นด้วย ไม่งั้นเขาก็จะเป็น primary headache มาบ่อยๆนะครับอ่ะทีนี้การ treatment ของไมเกรนเมื่อกี้ใช่ไหมก็ avoid trigger ส่วนยา abortive treatment หรือ acute management เนี่ยก็ เอ็น เอส เอ ไอ ดี first line triptan เป็น second line นะครับ ergotamine ก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะ มันมีเรื่องของ vascular occlusion มี limb ischemia นะครับ prophylaxis นะถ้าเป็นบ่อย เช่นเป็นเกิน สอง ครั้งต่อเดือนนะ หรือว่าอาการเป็นแล้วมันรบกวนกับ quality of life มากเลยนะ หรือว่ามี side effect ต่อยา หรือว่าใช้ยา abortive แล้วไม่ค่อยได้ผล พวกนี้จะค่อยพิจารณาเรื่องของ prophylaxis นะครับ beta blocker จะเป็น first line ตัวที่ใช้ได้นะครับ beta blocker จะมี propranolol กับ metoprolol แค่ สอง ตัวเท่านั้นนะ ตัวอื่นไม่ได้นะครับ ส่วนรองลงมาก็เป็นพวก amitrip นะ ซี ซี บี anticonvulsant อะไรพวกนี้ก็ไม่เป็นไรรู้แค่ first line ไว้ก่อนนะครับ อ่ะอย่างในข้อนี้ใช่ไหมมันมันมันชงมาชัดแหละครับ มีออร่านะมาก่อน เป็นเป็นเป็น visual aura ใช่ไหมครับ มี throbbing headache มี vomiting นะ มี photophobia เนี่ยก็เป็นไมเกรน ต่อมาผู้หญิง สิบเก้า ปีเห็นไหมเป็นผู้หญิงอายุก็ไม่เยอะ มีปวดหัวตุบๆ ที่ขมับทั้งสองข้าง ตุบๆ ก็เป็น throbbing ใช่ไหมเป็นสองข้างก็ไม่เป็นไรก็ไมเกรนบางทีเป็นสองข้างก็ได้ใช่ไหมมานานกว่า ห้า เดือนทุกสัปดาห์เลย มีคลื่นไส้อาเจียนบางครั้งทานยาพาราเซตามอลแล้วก็ไม่ดีขึ้น นอนพักแล้วดีขึ้น ตรวจร่างกายอะไรปกติหมดไม่มี neuro deficit อันนี้ก็น่าจะเป็นไมเกรนนั่นเองนะครับ จากตุบๆ แล้วก็มีคลื่นไส้อาเจียนนะ เพราะว่า tension ไม่ค่อยมีคลื่นไส้อาเจียนหรอกนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยปวดตุบๆนะ มันก็ต้องปวดตื้อๆ เป็น squeezing อะไรพวกนี้ ต่อมามีเคสปวดหัวตุบๆ มีอาเจียน เห็นแสงเป็นบางครั้ง อันนี้ก็น่าจะชงชงเรื่องไมเกรนนะ มีออร่อง aura ปวดครั้งละประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงก็เข้าได้อยู่นะใช่ไหมเกณฑ์ของไมเกรนก็ประมาณ สี่ถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ถาม management นะครับ ก็ first line ต้องเป็น เอ็น เอส เอ ไอ ดี ก่อนนะครับ ต่อมาผู้หญิงปวดศีรษะข้างเดียวเห็นไหมเป็นผู้หญิงหมดเลยนะที่ทำทำมาเนี่ยปวดศีรษะข้างเดียวเป็นตุ๊บๆสองครั้งต่อสัปดาห์ เป็นเยอะนะเห็นไหมสองครั้งต่อสัปดาห์ ที่พี่บอกเมื่อกี้เป็นไงแต่จะเริ่มพิจารณายา prophylaxis เนี่ยก็คือสองสองครั้งต่อเดือนขึ้นไปเนี่ยสองครั้งต่อสัปดาห์ก็แสดงว่าจริงๆ ถ้าจะให้ prophylaxis ก็ได้แล้วนะใช่ไหมนานครั้งละสี่ชั่วโมง ปวดศีรษะและก็บอกตา มีอาเจียน ไม่มีอะไร disease ถาม management ก็ต้องตอบ first line ibuprofen ก่อนนะครับที่เป็น เอ็น เอส เอ ไอ ดี นะอืม appropriate management แล้วจริงๆเนี่ยถ้าจะดีกว่านี้นะครับ จะดีกว่านี้ก็อาจจะพิจารณาเรื่อง prophylaxis ไปด้วยให้ propranolol พวกเนี้ยนะครับอ่ะอันนี้ก็ให้ clinical migraine เลยครับ prophylaxis เนี่ยเขาถามแล้วเราก็ต้องตอบ first line ก่อนใช่ไหมครับ beta blocker จะเป็น propranolol metoprolol ก็ได้นะ หรือถ้าไม่มี choice พวก beta blocker ก็ตอบ ที ซี เอ ก็ได้นะ amitrip นะครับอันนี้ก็คือ indication ที่ให้เป็น สอง ครั้งต่อเดือนขึ้นไป หรือว่าเป็นทีนึงแล้วรบกวนชีวิตประจำวันมาก หรือว่ามีการปวดจนต้องใช้ยา acute management เยอะจนเกินไปนะ หรือว่า ยาที่รักษาตอนปวดเนี่ยมันไม่ค่อย work หรือว่าทน side effect ไม่ค่อยได้เนี่ยก็จะพิจารณา prophylaxis ไปเลยต่อมาผู้หญิงปวดหัวมากเวลามีประจำเดือนต้องใช้ยาอะไรป้องกัน คือเนี้ยมันไม่ได้บอกลักษณะมาชัดเจนนะ จริงๆก็ควรน่าจะต้องบอก character อะไรของการปวดหัวมาแต่คาดเดานะเพราะเป็นผู้หญิงด้วยแล้วก็มี trigger คือประจำเดือนน่าจะเป็นไมเกรนนั่นเอง ถามยาป้องกันก็น่าจะตอบ คือถ้ามี propranolol ตอบ propranolol ก่อนนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ต้องตอบเป็น amitrip ไปนะครับ เขาถามป้องกันนะ ต้องดูดีๆว่าไม่ใช่ยา abortive therapy นะ เป็น prophylaxis therapy นะครับอ่ะต่อมาผู้ป่วยหญิง สามสิบสี่ ปีเห็นไหมทำมาเนี่ยผู้หญิงเกือบหมดเลยใช่ไหมครับ เรื่องไมเกรนมาด้วยเรื่องปวดหัวมา หก เดือนแล้ว บอกว่าลักษณะอาการปวดหัวเป็น throbbing ใช่ไหมเป็น throbbing around eye และ temporal ทางด้าน left side นะบางทีก็ขวาเห็นไหมบางทีมันสลับฝั่งได้ไม่จำเป็นต้องเป็นซี่เดียวนะแล้วก็อาการปวดเนี่ยเป็น หก ชั่วโมงถึง สอง วันเลยนะแล้วก็ปวดทุกสัปดาห์นะอันนี้ก็เป็นบ่อยควรจะต้อง prophylaxis แล้วใช่ไหมเพราะเกิน สอง ครั้งต่อเดือน ตอนที่มีอาการปวดหัวนะไม่สามารถไปทำงานได้เลย quality of life กระทบละอ่ะควรต้อง prophylaxis แน่ๆอาอาการปวดหัวก็ดีขึ้นถ้าพักผ่อนนะครับไม่เคยไปหาหมอแล้วก็ไม่เคยแล้วก็กินพาราเพื่อลดอาการปวดก็มีดีขึ้นบ้างนะถาม management ก็ต้องตอบเนี่ยถ้ามันมีมียา prophylaxis ก็ควรตอบ prophylaxis ด้วยเนาะก็ตอบข้อ D นั่นแหละนะ ibuprofen เป็น abortive ในครั้งนี้ และให้ propranolol เพื่อ prophylaxis ครั้งต่อๆไปนะครับโอเค อันนี้ตัวสีแดงที่พี่ไฮไลท์ก็คือ indication ที่คนเนี้ยควรได้ prophylaxis นะอ่ะต่อมาผู้ป่วยหญิง สามสิบ ปีอ่าไปกินยาเพื่อรักษาปวดหัว หลังจากนั้นก็มีลูก burning pain ที่ left hand แล้วก็เอ้ยที่ที่มือเท้านะครับ underlying เนี่ยเป็น เอช ไอ วี on lopinavir ritonavir อยู่ zidovudine อยู่นะตรวจร่างกาย absent symmetrical pulse in all extremity มีเพียวนะครับ ก็มีแบบพวกเหมือน limb ischemia นะ อันเนี้ยก็อาจจะจำไปเลยว่าเป็นฤทธิ์ของ ergotamine นะ ที่พี่บอกไปว่ามัน side effect มันเยอะนะ มี vascular occlusion มี limb ischemia ได้นะ ก็คือข้อนี้แหละนะครับ absent symmetrical pulse แล้วก็มีซีดนะ เป็นตอบข้อ C นะ ergotamine นั่นเอง ก็ประมาณนี้ครับสำหรับไมเกรนออกบ่อยเหมือนกันนะครับ ถ้าเทียบแล้วเนี่ยใน primary headache นะ ไมเกรนออกบ่อย tension ก็รองมา ส่วน cluster ออกน้อยสุดเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าน้องๆคนไหนสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวไว้พี่จะมาตอบให้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน Day หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ